เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูเนี่ยเวลามันใช้แบบที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันรู้จักคัดคนเนี่ยรู้จักเอาคนที่แบบเห็นไหมมีแนวโน้มจะซื้อสูงเก็บไว้แล้วทำโฆษณากับคนพวกนี้ต่อเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยนะเนี่ยอย่างอันเนี้ยอาจารย์เปิดให้ดูเนี่ยนะอันนี้ Line OA เนี่ย Line at DI City เนี่ยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีลูกค้าเนี่ยที่ทัก add ไลน์เข้ามาเนี่ยเวลาตอนนี้ที่อาจารย์อัดอยู่2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มเนี่ยนะเห็นไหมถ้าอาจารย์ scroll ให้ดูเนี่ยวันนี้วันจันทร์เนี่ยคนก็จะทักเยอะหน่อย นะครับเห็นไหมเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะนี้เฉพาะในไลน์เนี่ย ในไลน์วันนี้อาจารย์ว่าน่าจะเฉียด100เหมือนกันนะ เนี่ยปกติในไลน์ก็ไม่ถึง100หรอกนะครับที่ add เข้ามาต่อวันนะน่าจะประมาณสัก50นะแต่วันนี้มันวันจันทร์แล้วแบบมันเป็นวันต้นเดือนเนี่ยนะครับบางทีคนก็สนใจเยอะเนี่ยเห็นไหมอาจารย์ไถเรื่อยๆเนี่ยนะครับนี่ตอนบ่ายเห็นไหมบ่าย 3เนี่ยนะ เนี่ยบ่าย 3ก็มีเป็น10เหมือนกันนี่บ่าย 2เห็นไหม เนี่ยก็มีเพียบเลยเห็นไหมบ่ายโมงอย่างเงี้ยนะ เนี่ย11 โมงเช้าอย่างเงี้ยนี่ไถให้ดูนะ11 โมงเนี่ยไม่หมดเลย11 โมง11 โมงเนี่ย11 โมงนี่มีแบบเกือบ20เลยมั้งเนี่ยนะครับ เนี่ยไอของเมื่อวานที่เปิดให้ดูวันอาทิตย์คนก็เลยทักน้อยหน่อยนะครับเนี่ยไถไปเรื่อยเนี่ย นี่เฉพาะในไลน์อย่างเดียวนะวันนี้เนี่ยคนทักมาเนี่ยนะครับอาจารย์ว่าน่าจะประมาณสัก150นะครับ นะ ที่ทักมาเนี่ยอันนี้ในไลน์นะยังไม่รวมใน inbox ใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์เปิด inbox ให้ดูเปิดใน Messenger ให้ดูเดี๋ยวดูซิใน Messenger วันนี้มีทักเข้ามาเท่าไหร่ นะครับอันนี้ใน Messenger นะเดี๋ยวไถให้ดูของวันนี้นะวันนี้วันจันทร์ นะครับ นี่1 ชั่วโมงที่ผ่านมาใช่ไหม2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะ ในตัว Facebook Messenger บางทีมันจะ ข้อมูลมันแสดงโหลดขึ้นช้าหน่อยนะถ้าคนมันทัก inbox มาเยอะเนี่ย รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย นี่ตอน4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงที่แล้ว วันนี้ถ้าไถดูเรื่อยๆเนี่ยนะครับอาจารย์ว่าก็น่าจะประมาณสัก150นะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ทั้ง150คนที่ทักหาอาจารย์มาแล้วเนี่ยใน LINE เห็นไหม OA เนี่ยนะครับใน Inbox Messenger เนี่ยเราเขาจะแบบสั่งซื้อนะทุกคนนะครับนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ธุรกิจล่องเรือเนี่ยเป็นธุรกิจที่มันดีมากเลยนะเพราะลูกค้าเวลาไปล่องเรือเนี่ยไม่ได้ไปคนเดียว ปกติเราขายของเนี่ยลูกค้าบางทีก็ซื้อของเราชิ้นเดียวถูกไหม แต่ล่องเรือเนี่ยเวลาไปนะครับบางทีเขาจองทีนึงเนี่ยเขาจองไปหลายคนยิ่งตอนนี้อาจารย์มีจัดโปรโมชั่นที่เป็นล่องเรือที่ว่ามา5จ่าย4เนี่ยลูกค้าส่วนมากเนี่ยก็ไปอย่างน้อย5คนแล้วส่วนมากเขาจะหาคนมาเติมให้มันได้5คนจะได้แถมฟรี1ไง นะครับ นะแล้วมันก็จะมีพวกกรุ๊ปใหญ่ๆนะครับบางทีเขาจองแบบฉลองปีใหม่อย่างเงี้ยนะเนี่ยเหมาชั้นอย่างเงี้ยจองที50คนจองที100คนเหมาลำอย่างเงี้ยจองที200คน นะครับ นะมันถึงเป็นหลักการหนึ่งที่อาจารย์ใช้เสมอในการเลือกสินค้ามาเวลาทำการตลาดดิจิตอลเนี่ย นะอาจารย์ขายแบบโต๊ะพับนะครับอาจารย์ขายแบบซิงค์ล้างจานเนี่ย นะไอ้โต๊ะพับเนี่ยที่เป็นโต๊ะหน้าขาวเนี่ยก็เป็นสินค้าที่ลูกค้าเวลาซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อแค่ตัวเดียว นะบางทีก็ซื้อแบบเป็น10ตัวซื้อ20ตัวซื้อ50ตัวยังมีเลย นะครับหรือบางทีก็จะมีแบบว่าพวกอะไรเนี่ย นะครับ พวกบริษัทที่แบบซื้อมาเพื่อเอาไปขายต่อพอดีโรงงานของน้าอาจารย์เนี่ยเราทำเองถูกไหมบางทีเขาก็แบบซื้อออเดอร์เยอะๆอย่างเงี้ยมีนะสั่งทีแบบ100ตัวสั่งทีแบบ1,000ตัวเพื่อไปขายต่ออย่างเงี้ยนะครับ ซิงค์อย่างเงี้ยนะครับซิงค์ล้างจานเนี่ยที่อาจารย์ขายก็รูปแบบเดียวกัน นะบางทีลูกค้าเนี่ยซื้อไปใช้ในธุรกิจเขาใช้ในอพาร์ตเมนต์ใช้ในหอพักเห็นไหมซื้อทีนึงแบบ50ตัว100ตัวก็มี นะครับเห็นไหมเพราะนั้นมันจะมีจุดที่แบบที่อาจารย์แบบชอบเนี่ยเวลาหา product มาเนี่ยนะครับอย่างขายโรงแรมก็เหมือนกันนะลูกค้าบางทีแบบจองโรงแรมเนี่ยนะก็ไม่ได้ไปแบบห้องเดียวไม่ได้จองห้องเดียวไปทีแบบบางทีเขาไปครอบครัวใหญ่เห็นไหมจองทีแบบ2ห้อง3ห้องก็มี เนี่ยหรือบางทีช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยเขาพาลูกไปเขาก็พักหลายวันเนี่ยไม่ได้พักแค่คืนเดียวเนี่ยจองทีแบบว่าไป2คืนอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะเพราะนั้นเทคนิคเล็กๆเนี่ยนะครับนะก็คือหาสินค้าที่เวลาขายเนี่ยแล้วมันขายได้หลายชิ้นลูกค้าไม่ได้สั่งทีละชิ้นอย่างเงี้ยนะครับก็จะช่วยทำให้งบ digital marketing เราเนี่ยมันคุ้มค่ายิ่งขึ้นนะครับไหนที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยแค่อยากให้เห็นว่าการที่เราแบบใช้เทคนิคในการแบบคัดคนที่สนใจเก็บเอาไว้เนี่ยนะคนที่ไม่สนใจคัดทิ้งถูกไหมเหลือเฉพาะคนที่สนใจเนี่ยแล้วมาทำโฆษณาต่อเนื่องให้เห็นตัวที่2ตัวที่3เนี่ย นะมันทำให้เราแบบปิดการขายได้สูงจริงๆ นะครับนะไออย่างเงี้ยเขาเรียกการทำ sales funnel นะครับเนี่ยลองไปศึกษาดูการทำ sales funnel เนี่ยการทำโฆษณาซ้ำกับลูกค้าคนเดิมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทำกับคนที่มันสนใจมีแนวโน้มจะซื้อสูงคนที่ไม่สนใจต้องยกเว้นคัดทิ้งออกให้ได้นะถ้าคัดทิ้งไม่เป็นเนี่ยเสียตังค์ฟรีนะไปแสดงโฆษณาซ้ำกับลูกค้าทุกคนที่เคยเห็นโฆษณาตัวแรกไปแล้วเนี่ยนะไม่ได้ นะครับนะมันต้องเอาเฉพาะคนที่แบบสนใจเท่านั้น นะเพราะนั้นหลักการหนึ่งในการคัดคนที่สนใจเนี่ยนะก็คือนะการมีตัว sales page มีหน้าเว็บใช่ไหมแล้วตัวหน้าเว็บเราเนี่ยเรามีการเก็บ Data นะครับนะทำเขาเรียก Data Analytics เนี่ยแต่ใน Data Analytics ในที่นี้ไม่ใช่เป็น Data Analytics ที่เป็นข้อมูลลูกค้านะที่ว่าเป็นชื่อเบอร์โทรอีเมลนะแต่เป็นพฤติกรรมเขาว่าเขามีเวลาเข้ามาเนี่ยที่เว็บไซต์เรา sales page เราเนี่ยเขามีพฤติกรรมยังไงเห็นไหมอยู่ในเว็บเราเห็นไหมกี่วิเปิดเว็บเรากี่หน้า scroll เนื้อหาในเว็บเราใช่ไหมกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย scroll depth เนี่ยเปิดดูข้อมูลในหน้าเว็บเรากี่ส่วนเนี่ยแหละ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะต้องอาศัย นะเขาเรียกการ track event เก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้านะครับ event tracking อ่ะนะลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะซึ่ง Google เนี่ยปกติการที่เราจะ track เห็นไหมเก็บข้อมูล Data ของลูกค้าพฤติกรรมลูกค้าเนี่ยนะเพื่อเอามาวิเคราะห์เนี่ยนะเขาเรียกการทำ Data Analytics เนี่ยนะครับปกติเราอาจจะต้องแบบมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง web programming นะรู้พวกภาษา JavaScript นะเราถึงจะต้องเขียนโปรแกรมเข้าไปให้ไอ้ developer หรือโปรแกรมเมอร์เป็นคนเขียนโปรแกรมเห็นไหมดักจับข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย Google มันมีระบบนะครับที่เรียกว่า Tag Manager ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ tagmanager.google.com เนี่ยระบบตัวนี้เนี่ยจะเอามาช่วยนะในการเก็บข้อมูลใช่ไหมพฤติกรรมลูกค้าแบบที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดเองนะครับ โอเคนะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง Tag Manager ดูนะเราจะได้รู้วิธีการแบบเก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าเอาไว้คัดเฉพาะคนที่มันสนใจเอาไว้ เพื่อเอามาทำโฆษณาต่อเนื่อง สร้างเป็น sales funnel แบบที่ทำให้มันมีประสิทธิภาพจริงๆอ่ะไม่ได้เป็น sales funnel ที่แบบไปเสียเงินฟรีๆกับคนที่ไม่ซื้อเนี่ยนะ sales funnel ต้องคัดเอาเฉพาะคนที่แบบสนใจจริงๆ ให้มาอยู่ใน funnel เราเท่านั้นเรายอดขายเกิดขึ้นแน่นอนก็เหมือนที่อาจารย์เปิดตัวอย่างให้ดู สวัสดีครับ อาจารย์เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องการสร้าง Data ของลูกค้า ว่าการที่เราจะแบบว่าเฮ้ยเก็บข้อมูลลูกค้าเนี่ยจริงๆแล้วจุดที่มันสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราเก็บชื่อเก็บเบอร์โทรเก็บอีเมลลูกค้านะเพราะบางทีเนี่ยเรามีเบอร์โทรลูกค้าก็จริงเนี่ยนะแล้วเราจะแบบโทรไปขายของลูกค้าบ่อยๆเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมเนี่ยหรือเราจะโทรไปทวงลูกค้าเนี่ยว่าทำไมไม่โอนเงินเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมจริงๆแล้วอ่ะการที่เรามีข้อมูลลูกค้าเนี่ยนะไอ้จุดที่มันสำคัญคือการที่เรามีข้อมูลลูกค้าเพื่อเอาไว้คัดระดับความสนใจ ระดับความมีแนวโน้มที่เขาจะซื้อสินค้าเรา นะครับบางทีการที่เราเก็บชื่อเก็บไอ้เบอร์โทรเก็บอีเมลเนี่ยนะมันยังไม่มีประโยชน์เท่ากับการที่เราเก็บพฤติกรรมของลูกค้านะอาจารย์พูดเสมอเนี่ยว่าเวลาที่เราทำไอ้ digital marketing เนี่ยนะทำการตลาดผ่าน Facebook IG ผ่านโซเชียลอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย YouTube อย่างเงี้ยหรือ Google เนี่ยนะเราเสียเงินโฆษณาไปก็จริงเนี่ยเสียค่า ad ไปเนี่ยไอ้เป้าหมายหลักคือเราต้องการให้ลูกค้าแบบซื้อสินค้าเราถูกไหมจ่ายเงินให้เราเราขายได้ นะครับแต่ลูกค้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับเขาอาจจะไม่ตัดสินใจซื้อนะครับแต่จริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เสียเงินไปเปล่าๆเนี่ย ถึงแม้ว่าเราทำโฆษณาไปเนี่ยซื้อ ad ไปเนี่ยไอ้สิ่งที่เราได้เนี่ยคือเราได้ Data ของลูกค้า แล้ว Data ของลูกค้าที่อาจารย์แบบชอบมากๆเลยเนี่ยนะก็คือเรื่องพฤติกรรมนะพฤติกรรมการใช้งานนะยกตัวอย่างเนี่ยเรามีเว็บไซต์เราทำ ad ใน Facebook ไปเนี่ยคนเห็นโฆษณาเราเนี่ยนะเราทำโฆษณาไปสมมุติเรามีงบโฆษณาวันละ300ให้ Facebook เนี่ยเราจะได้คนเห็นเนี่ยประมาณ 3,000 นะเวลาเราทำโฆษณาผ่านโซเชียลเนี่ยนะ Facebook IG เนี่ย นะครับ1บาทที่เราจ่ายเนี่ยจะได้คนเห็นไหมเห็น ad โฆษณาเราประมาณ10คน เราจ่ายให้ Facebook วันละ300ก็ได้คนเห็นประมาณ 3,000 เนี่ยอาจจะมากกว่า 3,000 ได้นะครับถ้า ad เรามันดีกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกมันสนใจตัวสินค้าเรา เนี่ยตัว Creative โฆษณาเรามันแบบยอดเยี่ยมมากอะทำให้คนเห็นแล้วแบบสนใจหยุดดูคลิกเข้าไปอย่างเงี้ยนะมีส่วนร่วมเยอะๆเนี่ยบางทีค่าโฆษณามันจะถูกลง แทนที่1บาทเราจะได้10คนเห็น1บาทเราจะได้20คนเห็นเลยแต่มันขึ้นอยู่กับประเภทแคมเปญด้วยนะบางประเภทแคมเปญเนี่ยค่าโฆษณามันก็จะแพงกว่านะครับเราจ่ายให้ Facebook วันละพันเนี่ยเราก็จะได้คนเห็นโฆษณาเราวันละหมื่นคนถูกไหมไอ้ที่เนี้ยเวลาคนมันเห็น ad โฆษณาเราเนี่ยสิ่งที่เราได้คืออะไรนะถึงแม้ว่าลูกค้าบางทียังไม่ซื้อเนี่ยนะยังไม่ซื้อจากครั้งแรกที่เห็น ad โฆษณาเราเนี่ยแต่สิ่งที่เราได้คืออะไร เราได้ข้อมูลนะครับพฤติกรรมเขานะปกติเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยนะเทคนิคหนึ่งที่อาจารย์ชอบใช้นะเวลาอาจารย์ทำโฆษณาในพวกโซเชียลเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube เนี่ยนะก็คืออาจารย์ทำโฆษณาไปเนี่ยนะครับตัวโฆษณาของอาจารย์เนี่ยนะจะมีลิงก์นะที่ว่าคลิกแล้วจะเข้าไปที่ตัวหน้าเว็บของอาจารย์ นะเว็บไซต์เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเว็บเต็มรูปแบบก็ได้นะเป็นเว็บที่เป็นเว็บหน้าเดียวที่เขาเรียก sales page ก็ได้นะจากนั้นลูกค้าเห็น ad เราใน Facebook ใน IG ใช่ไหมหรือใน YouTube เนี่ยเราคลิกใช่ไหมเข้าไปที่เว็บเราเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ได้นะอาจารย์จะได้การเก็บพฤติกรรมเห็นไหมเก็บข้อมูลใช่ไหมตัวพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ทำแน่ๆเลยเนี่ยปกติเนี่ยเวลาเราทำ digital marketing เนี่ยนะทำการตลาดผ่านพวกโซเชียลเนี่ยนะทำการตลาดผ่านอย่าง Google ด้วยอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ได้เสียเงินฟรีเสมอไปนะครับถึงแม้ว่าลูกค้าไม่ซื้อเราเนี่ยนะแต่จริงๆถ้าเราเก่งมากพอเนี่ยสินค้าเราได้เนี่ยนะมีจุดขายเนี่ยนะเรา ad ไอตัว ad โฆษณาเรามันดีมากเนี่ยสร้างความอยากซื้อได้ให้เขาอยากได้ของเราเห็นความจำเป็นเชื่อว่าของเรามันดีให้มาแทรกจิตวิทยาการขายเร่งให้รีบซื้อเนี่ยมันขายได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเหมือนอาจารย์จ่ายโฆษณาให้ Facebook เนี่ย นะวันหนึ่งเนี่ยตกประมาณ 1,500 ต่อวัน เนี่ยยอดขายเฉลี่ยต่อวันของอาจารย์ตอนนี้นะครับก็ประมาณสัก100ถึง150 คนที่จองในตัวธุรกิจหลักอันนึงที่อาจารย์ทำก็คือล่องเรือเนี่ยนะบางวันก็จองมากกว่านั้นอีกเพราะว่ามันจะมี booking ที่แบบจองเหมาลำเนี่ยจองเหมาลำก็คือจองไปแบบเป็นบริษัทเลยนะครับเนี่ยไปจัดงานอย่างเงี้ยช่วงปีใหม่เนี่ยบางทีเขาไปทีแบบ150 คน200 คนอย่างเงี้ยเนี่ยปกติหัวหนึ่งที่อาจารย์ขายเนี่ยนะล่องเรือเนี่ยนะครับราคาโปรโมชั่นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก700นะครับนะตอนนี้มีโปรแบบบางทีก็เหลือแบบถูกกว่า700ก็มีนะแล้วแต่บางทีก็แพงกว่า700แล้วแต่วันนะแต่เฉลี่ยแล้วหัวหนึ่งประมาณ700นะครับเนี่ยอาจารย์เสียโฆษณาให้ Facebook เนี่ยแค่วันละ 1,500 เนี่ยนะอาจารย์ได้ booking เฉลี่ยเนี่ยน้อยๆในวันหนึ่งสัก100เนี่ย100 คนที่จองล่องเรือเนี่ยนะครับเนี่ยคุ้มมากถูกไหมนะครับ เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดก็คือเราซื้อ ad โฆษณาไปเนี่ยเราทำการตลาดดิจิตอลไปเนี่ยเห็นไหมคนเห็นโฆษณาเราถึงแม้ว่าเขาไม่ซื้อเนี่ยไม่เป็นไรนะสิ่งที่เราได้คือเราได้ Data เขา เนี่ย Data ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าได้ชื่อได้เบอร์โทรนะครับ Data ในที่นี้คือได้ Data พฤติกรรมเขา เนี่ยอย่างเช่นลูกค้าให้แม่เห็น ad เราแล้วคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เราเนี่ยไอตอนที่เขาอยู่ในเว็บไซต์เราเนี่ยอาจารย์จะมีการ track event นะครับเก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้า นะครับว่าคนที่มันเข้ามาเนี่ยมีการแบบเฮ้ยอยู่ในเว็บอาจารย์เนี่ยกี่วินาทีนะถ้าอยู่นานหลายวินาทีหลายนาทีเนี่ยแปลว่าเขาสนใจใช่ไหมไอ้คนไหนที่อยู่แป๊บเดียวแปลว่าไม่สนใจนะครับเพราะนั้นอาจารย์ทำโฆษณาเนี่ยสมมติอาจารย์ทำโฆษณาใน Facebook วันละพันได้คนเข้ามาที่เว็บอาจารย์วันละหมื่นคนเนี่ยนะไอ้ทั้งหมื่นคนเนี่ยนะครับมันก็จะมีแค่บางคนเนี่ยที่มันอยู่ในเว็บอาจารย์นานนะซึ่งไอ้คนพวกนี้อาจารย์จะดักเขาเก็บเอาไว้เป็นกลุ่มเป้าหมายคนที่สนใจมีแนวโน้มจะซื้อสูง นะครับตัวเลขที่อาจารย์ชอบคือจริงๆแค่20วิขึ้นไปก็โอเคแล้วคนไหนที่เข้ามาที่เว็บอาจารย์ใช่ไหมเห็น ad โฆษณาอาจารย์เนี่ยใน Facebook IG YouTube แล้วคลิกเข้ามาที่เว็บอาจารย์แล้วอยู่ในเว็บอาจารย์เกิน20วินาทีขึ้นไปเนี่ยอาจารย์ก็ถือว่าเขาสนใจแล้วนะครับก็เก็บไว้ที่อาจารย์เก็บอีกก็คือคนเข้ามาที่เว็บอาจารย์ถูกไหมนะครับคนไหนที่แบบเลื่อนดูเนื้อหาในเว็บอาจารย์เนี่ย scroll เขาเรียก scroll depth เลื่อนดูเนื้อหาในเว็บอาจารย์เนี่ยหลายส่วน หลายเปอร์เซ็นต์สมมติหน้าเว็บอาจารย์ยาว 100% ถูกไหมแล้วเขาเลื่อนดูข้อมูลในหน้าเว็บอาจารย์แบบ 30% อย่างเงี้ย นะอาจารย์ก็ถือว่าเขาสนใจแล้วนะ เนี่ยเพราะคนนี้เนี่ยเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยมีการเลื่อนดูเนื้อหาเห็นไหมสนใจแบบล่องเรือเนี่ยนะครับไม่งั้นถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาแบบว่าดูแป๊บเดียวใช่ไหมเนี่ยปิดเว็บอาจารย์ไปไม่ได้เลื่อนดูเนื้อหาเนี่ยบางคนเนี่ยมันอยู่ในเว็บเปิดมาที่เว็บเนี่ยมันอาจจะเปิดค้างไว้ก็เป็นไปได้นะแต่ไม่ได้ scroll เลื่อนดูถูกไหม เนี่ยเพราะนั้นเวลาที่เราเก็บ Data ลูกค้าพฤติกรรมเนี่ยไม่ได้เก็บแค่เวลาที่เขาอยู่เนี่ยต้องเก็บ scroll depth ด้วยคือการ scroll เลื่อนดูว่าเขาดูใช่ไหมกี่ส่วนคนไหนที่มันดูแบบเอ้ย 30% อย่างเงี้ยก็ถือว่าเขาสนใจอยู่อย่างเงี้ยนะครับหรือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เก็บเป็น scroll depth ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้เราจะเก็บเป็นแบบจำนวนข้อมูลใช่ไหมนะครับที่เขาเลื่อนดูในอย่างในเว็บเราใช่ไหมเราใส่ข้อมูลใช่ไหม นะครับในหน้าเว็บเราเนี่ยอย่างเช่นสมมติใส่รูปภาพเข้าไปทั้งหมดแบบ30รูปอย่างเงี้ยนะเราก็เก็บว่าคนไหนที่มันเข้ามาที่เว็บเราเราเลื่อนดูแบบ10รูปขึ้นไปอย่างเงี้ย ที่เรามีรูป30รูปเนี่ยคนไหนที่เข้าไปในหน้าเว็บเราเลื่อนดู10รูปขึ้นไปใช่ไหมก็แปลว่าให้เขาสนใจฮะโอเคนะครับทีนี้นะครับมันสำคัญเพราะว่า ทำการตลาดดิจิตอลเนี่ยนะครับเราทำโฆษณาตัวแรกไปเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะสนใจซื้อสินค้าเราเห็นไหมเราจะต้องคัดเอาเฉพาะคนที่สนใจเก็บไว้แล้วมาทำโฆษณาต่อเนื่องใช่ไหมเอาคนเฉพาะคนที่สนใจเนี่ยสมมติทำโฆษณาใน Facebook ไปใน IG ไปเนี่ยนะมีคนเห็น ad เราใช่ไหมหมื่นคนเราคัดคนที่สนใจสมมติได้แค่ 10% นะครับเนี่ยจากหมื่นคนเนี่ยมีแค่พันคนเท่านั้นที่แบบสนใจถูกไหมแบบเปิดเข้ามาที่เว็บเราอยู่ในเว็บเรานานแบบ20วิขึ้นไป scroll depth ใช่ไหมเลื่อนดู 30% อย่างเงี้ยหรือดูรูปใช่ไหมดูเนื้อหาในหน้าเว็บเรา10ส่วนเนี้ย10รูปเนี่ยสมมติมีอยู่ 10% ก็มีอยู่1,000 เนี่ยเพราะนั้น1,000 คนเนี่ยอาจารย์ก็จะคัดมาไอ้ที่เหลืออีก 9,000 คนเนี่ยอาจารย์จะคัดทิ้งเลยทำการตลาดเนี่ยนะดิจิตอลเนี่ยสำคัญคือนอกจากคัดคนที่สนใจต้องรู้จักคัดคนที่ไม่สนใจออก แล้วต่อไปนี้เนี่ยเราจะไอคนที่มันไม่สนใจเนี่ยนะครับเราก็จะไม่เอามาให้เห็นโฆษณาเราแล้วจะยกเว้น exclude คนพวกนี้ออกอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สำคัญนะ ถ้าเราไม่รู้เทคนิคในการคัดคนที่ไม่สนใจออกเนี่ยคนที่ไม่ซื้อเนี่ยออกเนี่ยเราก็จะเสียเงินโฆษณาให้ Facebook ไปเรื่อยๆให้ Google ไปเรื่อยๆถูกไหมนะครับเสียเงินฟรีๆกับคนที่มันไม่ซื้อสินค้าเราอยู่แล้วนะเห็นนะเพราะนั้นหลักการหนึ่งที่เราต้องแบบศึกษามันเนี่ยในการทำ digital marketing เนี่ยคือหลักในการ exclude คนนะยกเว้นคนใช่ไหมที่ไม่สนใจออกทีนี้มันก็ต้องไปศึกษาเพิ่มอีกว่าให้การที่เราจะคัดว่าคนไหนมันไม่สนใจเนี่ยมันจะคัดด้วยวิธีไหนได้บ้างนะครับ อาจารย์คัดเอาเฉพาะคนที่สนใจเก็บไว้ถูกไหม1,000 คนนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาทำโฆษณาเนี่ยไอ้คน1,000 คนเนี่ยให้เห็นโฆษณาต่อตัวที่2ตัวที่3นะครับเพื่อให้เขาเห็นข้อมูลสินค้าอาจารย์เพิ่มเติมไหมไม่อยากซื้อยิ่งขึ้นเนี่ยไหมนะเห็นความจะเป็นเชื่อว่าดีเนี่ยเร่งให้รีบซื้อเนี่ยมีโปรโมชั่นแรงๆมาปิดการขายเขาเนี่ยนะครับโอเคไหมอันนี้มันคือสิ่งที่อาจารย์ทำประจำนะครับก็เหมือนอย่างที่อาจารย์ใช้เนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูนะเวลามันใช้แบบที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันรู้จักคัดคนเนี่ยรู้จักเอาคนที่แบบเห็นไหมมีแนวโน้มจะซื้อสูงเก็บไว้แล้วทำโฆษณากับคนพวกนี้ต่อเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยนะเนี่ยอย่างอันเนี้ยอาจารย์เปิดให้ดูเนี่ยนะอันนี้ Line OA นะ Line at DI City เนี่ยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีลูกค้าเนี่ยที่ทัก add ไลน์เข้ามาเนี่ยเวลาตอนนี้ที่อาจารย์อัดอยู่2 ทุ่มกับ3 ทุ่มเนี่ยนะเห็นไหมถ้าอาจารย์ scroll ให้ดูเนี่ยวันนี้วันจันทร์เนี่ยคนก็จะทักเยอะหน่อย นะครับเห็นไหมเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะนี้เฉพาะในไลน์เนี่ย นะในไลน์วันนี้อาจารย์ว่าน่าจะเฉียด100เหมือนกันนะ เนี่ยปกติในไลน์ก็ไม่ถึง100หรอกนะครับที่ add เข้ามาต่อวันนะน่าจะประมาณสัก50นะแต่วันนี้มันวันจันทร์แล้วแบบมันเป็นวันต้นเดือนเนี่ยนะครับบางทีคนก็สนใจเยอะเนี่ยเห็นไหมอาจารย์ไถเรื่อยๆเนี่ยนะครับนี่ตอนบ่ายเห็นไหมบ่าย 3เนี่ยนะ เนี่ยบ่าย 3ก็มีเป็น10เหมือนกันนี่บ่าย 2เห็นไหม เนี่ยก็มีเพียบเลยเห็นไหมบ่ายโมงอย่างเงี้ยนะ เนี่ย11 โมงเช้าอย่างเงี้ยนี่ไถให้ดูนะ11 โมงเนี่ยไม่หมดเลย11 โมง11 โมงเนี่ย11 โมงนี่มีแบบเกือบ20เลยมั้งเนี่ยนะครับ เนี่ยไอของเมื่อวานที่เปิดให้ดูวันอาทิตย์คนก็เลยทักน้อยหน่อยนะครับเนี่ยไถไปเรื่อยเนี่ย นี่เฉพาะในไลน์อย่างเดียวนะวันนี้เนี่ยคนทักมาเนี่ยนะครับอาจารย์ว่าน่าจะประมาณสัก150นะครับ นะ ที่ทักมาเนี่ยอันนี้ในไลน์นะยังไม่รวมใน inbox ใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์เปิด inbox ให้ดูเปิดใน Messenger ให้ดูเดี๋ยวดูซิใน Messenger วันนี้มีทักเข้ามาเท่าไหร่ นะครับอันนี้ใน Messenger นะเดี๋ยวไถให้ดูของวันนี้นะวันนี้วันจันทร์ นะครับ อันนี้1 ชั่วโมงที่ผ่านมาใช่ไหม2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะ ในตัว Facebook Messenger บางทีมันจะ ข้อมูลมันแสดงโหลดขึ้นช้าหน่อยนะถ้าคนมันทัก inbox มาเยอะเนี่ย รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย นี่ไอตอน4ชั่วโมง5ชั่วโมงที่แล้ว วันนี้ถ้าไถดูเรื่อยๆเนี่ยนะครับอาจารย์ว่าก็น่าจะประมาณสัก150นะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ทั้ง150คนที่ทักหาอาจารย์มาแล้วเนี่ยใน LINE เห็นไหม OA เนี่ยนะครับใน Inbox Messenger เนี่ยแล้วเขาจะแบบสั่งซื้อนะทุกคนนะครับนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ธุรกิจล่องเรือเนี่ยเป็นธุรกิจที่มันดีมากเลยนะเพราะลูกค้าเวลาไปล่องเรือเนี่ยไม่ได้ไปคนเดียว ปกติเราขายของเนี่ยลูกค้าบางทีก็ซื้อของเราชิ้นเดียวถูกไหม แต่ล่องเรือเนี่ยเวลาไปนะครับบางทีเขาจองทีนึงเนี่ยเขาจองไปหลายคนยิ่งตอนนี้อาจารย์มีจัดโปรโมชั่นที่เป็นล่องเรือที่ว่ามา5จ่าย4เนี่ยลูกค้าส่วนมากเนี่ยก็ไปอย่างน้อย5คนแล้วส่วนมากเขาจะหาคนมาเติมให้มันได้5คนจะได้แถมฟรี1ไง นะครับ นะแล้วมันก็จะมีพวกกรุ๊ปใหญ่ๆนะครับบางทีเขาจองแบบฉลองปีใหม่อย่างเงี้ยนะเนี่ยเหมาชั้นอย่างเงี้ยจองที50คนจองที100คนเหมาลำอย่างเงี้ยจองที200คน นะครับ นะมันถึงเป็นหลักการหนึ่งที่อาจารย์ใช้เสมอในการเลือกสินค้ามาเวลาทำการตลาดดิจิตอลเนี่ย นะอาจารย์ขายแบบโต๊ะพับนะครับอาจารย์ขายแบบซิงค์ล้างจานเนี่ย นะไอ้โต๊ะพับเนี่ยที่เป็นโต๊ะหน้าขาวเนี่ยก็เป็นสินค้าที่ลูกค้าเวลาซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อแค่ตัวเดียว นะบางทีก็ซื้อแบบเป็น10ตัวซื้อ20ตัวซื้อ50ตัวยังมีเลย นะครับหรือบางทีก็จะมีแบบว่าพวกอะไรเนี่ย นะครับ พวกบริษัทที่แบบซื้อมาเพื่อเอาไปขายต่อพอดีโรงงานของน้าอาจารย์เนี่ยเราทำเองถูกไหมบางทีเขาก็แบบซื้อออเดอร์เยอะๆอย่างเงี้ยมีนะสั่งทีแบบ100ตัวสั่งทีแบบ1,000ตัวเพื่อไปขายต่ออย่างเงี้ยนะครับ ซิงค์อย่างเงี้ยนะครับซิงค์ล้างจานเนี่ยที่อาจารย์ขายก็รูปแบบเดียวกัน แต่บางทีลูกค้าเนี่ยซื้อไปใช้ในธุรกิจเขาใช้ในอพาร์ตเมนต์ใช้ในหอพักเห็นไหมซื้อทีนึงแบบ50ตัว100ตัวก็มี นะครับเห็นไหมเพราะนั้นมันจะมีจุดที่แบบที่อาจารย์แบบชอบเนี่ยเวลาหา product มาเนี่ยนะครับอย่างขายโรงแรมก็เหมือนกันนะลูกค้าบางทีแบบจองโรงแรมเนี่ยนะก็ไม่ได้ไปแบบห้องเดียวไม่ได้จองห้องเดียวไปทีแบบบางทีเขาไปครอบครัวใหญ่เห็นไหมจองทีแบบ2ห้อง3ห้องก็มี เนี่ยหรือบางทีช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยเขาพาลูกไปเขาก็พักหลายวันเนี่ยไม่ได้พักแค่คืนเดียวเนี่ยจองทีแบบว่าไป2คืนอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะเพราะนั้นเทคนิคเล็กๆเนี่ยนะครับนะก็คือหาสินค้าที่เวลาขายเนี่ยแล้วมันขายได้หลายชิ้นลูกค้าไม่ได้สั่งทีละชิ้นอย่างเงี้ยนะครับก็จะช่วยทำให้งบ digital marketing เราเนี่ยมันคุ้มค่ายิ่งขึ้นนะครับไหนที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยแค่อยากให้เห็นว่า การที่เราแบบใช้เทคนิคในการแบบคัดคนที่สนใจเก็บเอาไว้เนี่ยนะคนที่ไม่สนใจคัดทิ้งถูกไหมเหลือเฉพาะคนที่สนใจเนี่ยแล้วมาทำโฆษณาต่อเนื่องให้เห็นตัวที่2ตัวที่3เนี่ย นะมันทำให้เราแบบปิดการขายได้สูงจริงๆ นะครับนะไออย่างเงี้ยเขาเรียกการทำ sales funnel นะครับเนี่ยลองไปศึกษาดูการทำ sales funnel เนี่ยการทำโฆษณาซ้ำกับลูกค้าคนเดิมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทำกับคนที่มันสนใจมีแนวโน้มจะซื้อสูงคนที่ไม่สนใจต้องยกเว้นคัดทิ้งออกให้ได้นะถ้าคัดทิ้งไม่เป็นเนี่ยเสียตังค์ฟรีนะไปแสดงโฆษณาซ้ำกับลูกค้าทุกคนที่เคยเห็นโฆษณาตัวแรกไปแล้วเนี่ยนะไม่ได้ นะครับนะมันต้องเอาเฉพาะคนที่แบบสนใจเท่านั้น นะเพราะนั้นหลักการหนึ่งในการคัดคนที่สนใจเนี่ยนะก็คือนะการมีตัว sales page มีหน้าเว็บใช่ไหมแล้วตัวหน้าเว็บเราเนี่ยเรามีการเก็บ Data นะครับนะทำเขาเรียก Data Analytics เนี่ยแต่ใน Data Analytics ในที่นี้ไม่ใช่เป็น Data Analytics ที่เป็นข้อมูลลูกค้านะที่ว่าเป็นชื่อเบอร์โทรอีเมลนะแต่เป็นพฤติกรรมเขาว่าเขามีเวลาเข้ามาเนี่ยที่เว็บไซต์เรา sales page เราเนี่ยเขามีพฤติกรรมยังไงเห็นไหมอยู่ในเว็บเราเห็นไหมกี่วิเปิดเว็บเรากี่หน้า scroll เนื้อหาในเว็บเราใช่ไหมกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย scroll depth เนี่ยเปิดดูข้อมูลในหน้าเว็บเรากี่ส่วนเนี่ยแหละไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะต้องอาศัยนะเขาเรียกการ track event เก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้านะครับ event tracking อ่ะนะลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะซึ่ง Google เนี่ยปกติการที่เราจะ track เห็นไหมเก็บข้อมูล Data ของลูกค้าพฤติกรรมลูกค้าเนี่ยนะเพื่อเอามาวิเคราะห์เนี่ยนะเขาเรียกการทำ Data Analytics เนี่ยนะครับปกติเราอาจจะต้องแบบมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง web programming นะรู้พวกภาษา JavaScript นะเราถึงจะต้องเขียนโปรแกรมเข้าไปให้ไอ้ developer หรือโปรแกรมเมอร์เป็นคนเขียนโปรแกรมเห็นไหมดักจับข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย Google มันมีระบบนะครับที่เรียกว่า Tag Manager ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ tagmanager.google.com เนี่ยระบบตัวนี้เนี่ยจะเอามาช่วยนะในการเก็บข้อมูลใช่ไหมพฤติกรรมลูกค้าแบบที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดเองนะครับ โอเคนะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง Tag Manager ดูนะเราจะได้รู้วิธีการแบบเก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าเอาไว้คัดเฉพาะคนที่มันสนใจเอาไว้ เพื่อเอามาทำโฆษณาต่อเนื่อง สร้างเป็น sales funnel แบบที่ทำให้มันมีประสิทธิภาพจริงๆอ่ะไม่ได้เป็น sales funnel ที่แบบไปเสียเงินฟรีๆกับคนที่ไม่ซื้อเนี่ยนะ sales funnel ต้องคัดเอาเฉพาะคนที่แบบสนใจจริงๆ ให้มาอยู่ใน funnel เราเท่านั้นเรายอดขายเกิดขึ้นแน่นอนก็เหมือนที่อาจารย์เปิดตัวอย่างให้ดู